มาดูกันที่จังหวัดยโสธรกันบ้างค่ะในช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ค่ะเกษตรกรจังหวัดยโสธรก็หนักใจทีเดียวค่ะกับเรื่องของปัญหาโรคใบไหม้ซึ่งมีการระบาดอยู่ในสามอำเภอแล้วทีเดียวค่ะจึงขอให้เกษตรกรหมั่นตรวจสอบแปลงนาของตนเองอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ เกษตรจังหวัดยโสธรออกเตือนเกษตรกรพบโรคใบไหม้ระบาดในนาข้าวโดยนายสกลคุณอุดมเกษตรจังหวัดยโสธรเปิดเผยค่ะว่าในช่วงน้ำลดต้นข้าวกำลังแตกกอตั้งท้องออกรวงในพื้นที่ที่มีน้ำขังจึงขอให้เกษตรกรเฝ้าระวังโรคใบไหม้ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้โดยขณะนี้ได้พบการระบาดแล้วในสามอำเภอคืออำเภอคำเขื่อนแก้วอำเภอทรายมูลและอำเภอกุดชุมโดยหลังน้ำลดซึ่งถือว่ามีความเสี่ยงและมักเกิดการระบาดในช่วงปลายฤดูฝนต้นฤดูหนาวและมักเกิดขึ้นในช่วงทุกปีจึงขอให้ประชาชนเฝ้าระวังและสังเกตดูต้นข้าวในนาข้าวของตนเองหากมีใบเหี่ยวรอบปลายแห้งแล้วก็ตามโคนต้นมีสีดำอวบตามกาบใบมีจุดสีน้ำตาลรูปตาจะขยายลุกลามไปตามลำต้นแล้วก็ใบหากปล่อยไว้นานค่ะจะทำให้เกิดการเน่าเสียระบาดไปยังพื้นที่ใกล้เคียงจึงขอให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอหรืออาสาสมัครเกษตรที่อยู่ในพื้นที่ใกล้บ้านและจะมีหน่วยเคลื่อนที่เร็วออกสำรวจและให้คำแนะนำเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดไปยังในพื้นที่ใกล้เคียงอีกด้วยค่ะ
เต็มเลย